ส่วนฉายแสงไฟสุดท้ายแพ้เจ้าเพชรบุรีรัมย์จากลำจากอากาศที่เชียงใหม่นะครับไปต่อยที่เชียงใหม่
นี่ล่าสุดนะครับ ล่
แล้วก็แพ้ฟ้าประทานตันเพชรโป๊กเกอร์ล้อมเกาะล้านนะครับ
าสุดจากหน้าตาชั่งนะครับเดี๋ยวมาว่าที่เรื่องของน้ำหนักนะครับ แล้วก็มวยรักมวยชอบจากผมนะครับ
แล้วก็แพ้ฟ้าประทาน สามฟอร์มหลังฉายแสง
ที่มาดูจากหน้าตาชั่ง
นะฉาย
ก็คร่าวๆแล้วกันนะครับ
วันนี้
เพราะว่าเดี๋ยวละเอียดแต่คลิปมันยาวไป อ่ะ ทาง YouTube Muaythai2000 นะครับ
เจ้ามา
นั่งไหนดีล่ะ อ่ะขอนั่งแล้วกันนะครับ คู่แรกนี่เป็นสมใจนึกกับกุมารทองนะครับ หรือว่ายอดกุมารนะครับ คู่นี้น้ำหนักก็ไม่มีปัญหาทั้งคู่ครับ103 ปอนด์กุมารทองเสร็จที่หลัง กุมารทองนี่ลด 0.8 นะครับ ลดไปลดมาเลย 0.2 0.4 ประมาณนี้นะครับแล้วไปลดอีกรอบหนึ่งก็ผ่านละนะครับ ส่วนคู่2เดชวลิตกับเบนซ์ เดชวลิตลด 1.8 เลยนะชก123 นะครับ ก็วิ่งก็ลดก็ใช้เวลาพอประมาณเลยครับส่วนเบนซ์นี่ เพิ่งมาไม่นาน แล้วก็ไปแจ้งความอยู่นะครับเพราะว่า เขาเรียกอะไรสมุดนักมวยหายนะครับก็คงจะ เสร็จช้าๆหน่อยช้าๆกว่าเพื่อนหน่อยนะครับแล้วก็คู่รองครับเป็นก้องกุลาฉายแสง คู่นี้ ฉายแสงก็นิดเดียวครับ นิดเดียวจุดหนึ่ง ก้องกุลาก็ลดไปประมาณ 0.3 0.4 ประมาณนี้ครับก้องกุลาก็วิ่งแป๊บนึงทีนึงก็ผ่านเลยนะครับ คู่นี้ผมออกมวยรักมวยชอบหน่อยนะครับคู่รองเนี่ยคู่รองนะครับคู่รองก้องกุลาผมถามน้องมาน้องบอกว่า127ชกได้นะครับไฟนี้เป็นไฟที่2แล้วที่ซ้อมที่ PK นะครับส่วนฉายแสงเอง128เนี่ยเขา น้ำหนักเขาใหญ่ขึ้นมาอีกประมาณ2โลนะครับ128ก็ถือว่าเป็นเวทที่ ก็สบายๆคุมประมาณ3โล4โลโดยประมาณนี้นะครับ ฉายแสงช่วงหลังก็ก่อนหน้านี้ชนะหลายไฟต์ติดเลยนะ14ได้ครับแล้วก็มามีแพ้นะครับแพ้ฟ้าประทานแล้วก็สะดุดไป แล้วก็ไปแพ้เพชรดิลันที่เชียงใหม่อีกไฟต์หนึ่ง ช่วงหลังก็มีฟอร์มแบบสะดุดบ้างมีการยืนระยะปลายๆนะครับที่มีปัญหาบ้างแต่พิกัด128เนี่ยผมยังมองว่าเป็นพิกัดที่สบายขึ้นไม่ได้บีบมากเพราะน้องโตขึ้น เรื่องของปัญหาแรงปลายเนี่ยดูว่าจะตัดตรงนี้ทิ้งไปแล้วก็เรื่องของ ฝีมือต่อฝีมือนอกต่อนอกผมดูฉายแสงรวดเร็วกว่านะครับยังไงผมมองว่าออกนำไปก่อนผมชอบฉายแสงนะครับถ้าจะแพ้ก็แพ้พลิกไปปลายเพราะก้องกุลาเองอย่างที่บอกว่าซ้อม PK ช่วงหลังก็ยิ่งแกร่งขึ้นแล้วก็ ดูมั่นใจขึ้นคู่นี้เนี่ยดูว่าชกมวยมากระดูกพอๆกันเลยแต่ชื่อของฉายแสงจะลอยกว่า ชื่อฉายแสงได้ลอยกว่าแต่ฟอร์มหลังกับฟอร์มหลังเนี่ยดูก้องกุลาดีกว่านะครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นถูกคู่หนึ่งแต่อย่างที่บอกครับยังชอบความรวดเร็วของฉายแสง ยังไงก็ออกนำไปก่อนนะครับค่อยแต่งตัวเอา นะครับค่อยแต่งตัวกันเอา เพราะว่าก้องกุลาเองก็อย่างที่บอกว่า พี่เจี๊ยบรามอินทราช่วงหลังก็โอ้โหแรงเหลือเกินนะครับเดี๋ยวดูว่าก้องกุลาจะแซงได้ไม่ได้นะครับจะแซงได้ไม่ได้แล้วก็โต๊ะแต่งตัวกินสองข้างเอานะครับส่วนคู่เอกของรายการครับกุมารดอยกับเพชรศิลาที่ภาค2ละนะครับคราวที่แล้วหมัดยก5นะครับก็เมาไป พิกัด119นะครับ119ชกกัน กุมารดอยทำประมาณ ไม่ได้ทำสิลดเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นิดหน่อยอะนะครับลดนิดหน่อยประมาณปอนด์นึงหรือเปล่านะครับส่วนเพชรศิลาก็ลดไปนิดหน่อยเหมือนกันนะครับ อ๋อลด 0.7 เพชรศิลานี่ นิดเดียวครับ 0.1 .2 .4 ประมาณนี้นะครับ ก็119ดูเพชรศิลาเต็มเวทละเป็นเวทที่สบายๆกว่าไฟแรกนะครับไฟแรกที่เจอกัน115ไฟแรกที่เจอกันเนี่ยวันนั้นบีบนะครับ บีบไปแต่ไฟนี้เป็นไฟที่ดูเพชรศิลาสบายๆแล้วแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นนะครับ ส่วนกุมารดอยเขาบอก115ทำได้ นะครับ115ทำได้เดี๋ยวดูว่าคู่นี้ว่าจะมีการชิงเข็มขัด122หรือเปล่านะครับชก119แต่ว่าเขียนหน้ากระดาษไว้122เห็นว่าจะมีชิงเข็มขัด WMO ของพี่ฟิวด้วยนะครับ122กำลังทำเรื่องอยู่เดี๋ยวดูว่าผ่านไม่ผ่านนะครับ คู่นี้ชก119เขียนหน้าตาชั่ง122ผมยังชอบความเก๋าของกุมารดอยนะครับชอบลูกหนักลูกแรงทีต่อทีอ่ะจังหวะความรวดเร็วดูว่า เป็นรองแน่นะครับเป็นรองแน่แต่ได้ความเก๋ากับลูกหนักเข้ามาทดแทน น้ำหนักนี้119ตอนแรกก็คิดว่าเป็นน้ำหนักที่หลวมของกุมารดอยนะแต่พอไปดูว่าถามน้องคุมมากี่โลน้องบอกคุมมา4โลถ้าคุมมา4โล19นี่ มันก็ยังพอแน่นอยู่นะมันไม่ได้หลวมขนาดนั้นนะ พอทีต่อทีไปแล้วนะครับพอความเก๋าไปแล้วเนี่ยผมยังชอบกุมารดอยนะครับทื่อกว่าแข็งกว่าช้ากว่านะครับแต่ได้ลูกหนักแรงผมออกที่มวยรุ่นพี่อย่างกุมารดอยครับ ตอนเป็นรองผมว่าดูหน้ารองนะจังหวะที่กุมารดอยเป็นรองแต่วันนี้ก็เหนื่อยครับเหนื่อยคู่นี้เบียดนะครับดูเลือกยากมากรักพี่เสียดายน้องครับก็เล่นแต่งตัวกินสองข้างผมว่าน่าจะสวยนะครับน่าจะสวย แล้วก็ช่วงหลังๆมีเจริญทรัพย์สินนี่ก็ของบุญลานามวยไทยครับเข้ากรุงเทพครั้งที่2ครั้งแรกไปชกที่ช่องเจ็ดสีครั้งนี้มาราชดำเนินนะครับบูอยู่แล้วนะครับบูอยู่แล้วก็ใหม่ทั้งคู่เจอกับแท็กซี่ เจอกับแท็กซี่นะครับ คู่นี้พิกัด106 ปอนด์นะครับ ก็มาขาดทั้งคู่เลยนะครับแดงมาขาด 0.2 น้ำเงินมาขาด 0.9 ช่วงหลังคู่6ครับเพชรมงคลกับเพชรแสงกล้า129นะครับน้ำหนักก็ไม่มีปัญหาทั้งคู่มุมแดงลด 0.7 นะครับน้ำเงินนี่ มาขาดไป 0.5 แล้วก็คู่ที่7ครับพนมกรกับเพชรบัญชาครับ119 ปอนด์พนมกรลดไป 1.5 นะครับเพชรบัญชาลดไป 0.5 นะครับ119 ปอนด์มา 120.5 ทั้งคู่ครับนะครับน้ำหนักสอบ แล้วก็คู่เอกของรายการครับแก่นนครคู่เอกช่วงหลังนะครับคู่ที่8นี่เป็นแก่นนครกับยอดเสกสรร พิกัด139ปล่อยๆมาต่อยกันเลย แก่นนครเนี่ยผมถามทีมงานเขาบอกว่าแก่นนครนะ ต่ำสุด128ชกได้ นะครับ ส่วนยอดเสกสรรเนี่ยต่ำสุด126ชกได้เท่ากับว่าน้ำหนักธรรมชาติของคู่นี้นะ แก่นนครหนักกว่า นะครับแก่นนครหนักกว่า วงนอกดูหนักกว่าวงในนะครับยอดเสกสรรเนี่ยได้เปรียบรูปร่าง นะครับได้เปรียบเข่าวงใน คู่นี้นอกกับในหนักกับรูปร่างดี แก่นนครผมถามเขาบอกว่าเตรียมตัวมามากกว่า2 สัปดาห์นะครับเข้าค่ายมาตลอด คู่นี้มาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับแต่มีรายการวันที่13นะ13นะครับ แล้วก็ยอดเสกสรรเขาบอกว่าซ้อมประมาณ1 สัปดาห์นะครับดูจากระยะการเตรียมตัวฟิตซ้อมที่สัมภาษณ์มาจากหน้าตาชั่งดูว่าแก่นนครมีการเตรียมตัวฟิตซ้อมที่ดีกว่าคู่นี้ต้นๆเข้าแก่นนครไปก่อนนะครับแต่ว่าถ้ายอดเสกสรรทนได้ผมว่าปลายๆวงในประกบไปแล้วใหญ่กว่าน่าสนใจเลยนะว่า ยอดเสกสรรจะต้านอยู่หรือต้านว่าแก่นนครจะต้านอยู่หรือต้านไม่อยู่เบื้องต้นผมชอบไปที่แก่นนครนะครับแก่นนครเองช่วงหลังยิ่งชกยิ่งพัฒนาขึ้นยิ่งเก่งขึ้นยิ่งมั่นใจขึ้นการตัดสินใจบนเวทีดีขึ้นกว่าเก่าเยอะ นะครับดีขึ้นกว่าเก่าเยอะคู่นี้ผมออกแก่นนครครับเล็กกว่าแต่น่าลุ้น นะครับเล็กกว่าแต่น่าลุ้นผมยังไม่ได้ดูเลทนะครับถ้าอยากจะเช็คเลทก็เข้าไปได้เว็บผมเองนะครับผมการันตีการเงิน 1,000,000% เลย @tiger ตอง9ใส่แอดข้างหน้านะครับใส่แอดข้างหน้า @tiger ตอง9 @tiger 999 สมัครฟรีนะครับเอาไว้เช็คเลทแต่ถ้าใครอยากลุ้นก็ฝากเครดิตเข้าไปเว็บนี้การันตีเลยครับ 1,000,000% วันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองขอบคุณและสวัสดีครับ มวยชอบเอกชุมพรนะครับจากหน้าตาช่างครับวันนี้เพชรยินดี วันที่เท่าไหร่วันที่8นะครับ วันที่8เดือน9นะครับเลขสวยซะด้วยครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ